สวัสดีค่ะ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ประจำวัน อาทิตย์ที่ 8 กันยายน 2567 ค่ะ ลักษณะอากาศวันนี้นะคะ จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลกันนะคะ จากแผนที่ตรวจอากาศผิวพื้นนะคะ พายุไต้ฝุ่นงางินะคะ อยู่กำลังเคลื่อนตัวไปขึ้นฝั่งที่เมืองไฮฟองนะคะ ประเทศเวียดนามตอนบนนะคะ พายุตัวนี้นะคะ เคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกค่อนไปทางเหนือเล็กน้อยนะคะ ประกอบกับ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะกำลังค่อนข้างแรงค่ะพัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยนะคะ ก็ทำให้ช่วงนี้นะคะ บริเวณภาคใต้เองนะคะ ก็อาจจะมีฝนเพิ่มขึ้นได้ค่ะ สำหรับภาพถ่ายดาวเทียมนะคะ เวลา 9:40 น.นะคะ ก็ตรวจพบกลุ่มเมฆอยู่ทางฝั่งของทะเลอันดามันซะส่วนใหญ่นะคะ ในส่วนของเรดาร์ชุมพรนะคะ เวลา 9:45 น.นะคะ ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนค่ะ ปกคลุมอยู่บริเวณประเทศเมียนมานะคะ บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองนะคะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ โดยฝนกระจายตัวนะคะ แล้วก็มีอยู่ในส่วนของอ่าวไทยด้วยค่ะ ส่วนเรดาร์สทิงพระนะคะ เวลา 9:45 น.นะคะ ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนแล้วก็ถึงปานกลางค่ะ อยู่บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีกระบี่ แล้วก็บริเวณจังหวัดตรังด้วยค่ะ ในส่วนของการรายงานอุณหภูมิบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ อุณหภูมิสูงสุดค่ะเมื่อวานนี้นะคะ วัดได้ที่ 35.4 องศาเซลเซียสค่ะ ที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะสำหรับอุณหภูมิต่ำสุดค่ะ วันนี้วัดได้ที่ 23.3 องศาเซลเซียสค่ะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสค่ะ สำหรับการรายงานฝน 24 ชั่วโมงนะคะ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ ตั้งแต่ 7 โมงเช้าของเมื่อวานจนถึง 7 โมงเช้าของวันนี้นะคะ ก็มีฝนเล็กน้อยกระจาย แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ โดยวัดฝนสูงสุดได้ 61.9 มิลลิเมตรนะคะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสค่ะ สำหรับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้นะคะ ลักษณะอากาศทั่วไปของวันนี้ก็มีฝนหรือฝนฟ้าคะนองในหลายพื้นที่นะคะ แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งได้ด้วยค่ะ ในส่วนของรายจังหวัดนะคะ ตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ จนถึงจังหวัดนราธิวาสนะคะ จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์60%ของพื้นที่นะคะ แล้วก็จะมีจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลานะคะ อาจจะมีฝนตกหนักได้บางแห่งค่ะสำหรับอุณหภูมินะคะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 23-27 องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดนะคะ อยู่ในช่วง 31-35 องศาเซลเซียสค่ะ ในส่วนของคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยนะคะ ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นไปนะคะ ลมจะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ ความเร็วลมอยู่ที่ 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ห่างฝั่งออกไปค่ะ ทะเลจะมีคลื่นสูง 2 เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ ทะเลอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรได้ค่ะ ส่วนบริเวณตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ลงไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะคะ ลมก็จะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ ความเร็วลมอยู่ที่ 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ห่างฝั่งออกไปค่ะ ทะเลอาจจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรได้ค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ ทะเลจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะสำหรับชาวเรือชาวประมงนะคะ ก็ขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังแล้วก็หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยนะคะ ในส่วนของการคาดหมายสภาวะอากาศในช่วง 7 วันข้างหน้านะคะ ระหว่างวันที่ 8 จนถึงวันที่ 14 กันยายน 2567 นะคะ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนค่ะ ช่วงวันที่ 8 นะคะ จนถึงวันที่ 14 นะคะ จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 60-40 ของพื้นที่ตลอดช่วงนะคะ ส่วนบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะคะ ระหว่างวันที่ 8 นะคะ จนถึงวันที่ 14 นะคะ ก็มีฝนอยู่ในเกณฑ์ 40-60 ของพื้นที่ตลอดช่วงเช่นกันค่ะ สำหรับการรายงานข่าวพยากรณ์อากาศของวันนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน